จากครั้งที่แล้วนะครับเราได้ปูพื้นฐานกันไปพอสมควร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อใน สอง ประเด็นหลักที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับนักกฎหมายเลย นั่นก็คือเรื่องของคดีไม่มีข้อพิพาทแล้วก็หลักการร่างคำให้การ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้คดีในชั้นศาล สำหรับเนื้อหาในครั้งนี้เราจะเริ่มกันที่ภาพรวมของคดีไม่มีข้อพิพาทก่อน จากนั้นจะไปวิเคราะห์ฎีกาที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ดูเคสตัวอย่างที่เจอกันบ่อยๆ เสร็จแล้วเราจะข้ามมาดูฝั่งของคดีมีข้อพิพาทกันบ้าง โดยจะเน้นไปที่ศิลปะและกลยุทธ์ในการร่างคำให้การ ซึ่งเป็นด่านแรกของการสู้คดีเลย เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย คดีไม่มีข้อพิพาท คดีประเภทนี้เนี่ยถือเป็นคดีพื้นฐานที่ทนายความรุ่นใหม่มักจะได้เจอก่อนเป็นประเภทแรก ๆ แล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ในการทำความเข้าใจกระบวนการพิจารณาของศาล ต้องทำความเข้าใจคอนเซปต์ของมันก่อนนะครับว่า คดีประเภทนี้ไม่ใช่การฟ้องร้องกัน ไม่ได้มีใครมาทะเลาะกัน แต่เป็นการที่คนคนหนึ่งเนี่ยใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องเข้าไปฝ่ายเดียวเลย เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งรับรองสิทธิ์บางอย่างให้ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ การขอตั้งผู้จัดการมรดก หรือการขออนุญาตทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์ กระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะถูกวางกรอบไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ของปวีแพ่ง ซึ่งกำหนดเลยว่าต้องเริ่มคดีด้วยการยื่นคำร้องขอนะครับ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยคือข้อสุดท้ายคือ ถ้าเกิดมีคนอื่น บุคคลภายนอกเนี่ยโผล่เข้ามายื่นคำคัดค้านปุ๊บ สถานะของคดีจะเปลี่ยนทันทีเลย จากคดีไม่มีข้อพิพาทจะกลายเป็นคดีมีข้อพิพาทขึ้นมาทันที ทีนี้เราลองมาดูฎีกาที่น่าสนใจมากๆสักฉบับหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพการปรับใช้กฎหมายในคดีไม่มีข้อพิพาทได้ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในเคสที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อย อย่างกรณีที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ คำถามสำคัญเลยที่เกิดขึ้นบ่อยมากในยุคนี้ก็คือ อ้าว แล้วถ้ามีชาวต่างชาติที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย แล้วเกิดเสียชีวิตลงที่นี่ ศาลไทยเราเนี่ยจะมีอำนาจพิจารณาคดีจัดการมรดกของเขาได้หรือเปล่า คำตอบของคำถามนี้มันอยู่ในฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสองห้าหกแปดเนี่ยแหละครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกรณีศึกษาชั้นเยี่ยมเลย ในเรื่องของการพิสูจน์ภูมิลำเนา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะบอกได้ว่าศาลไหนมีเขตอำนาจ ลองดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับ คือมันชี้ไปในทางเดียวกันหมดเลย ผู้ตายเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศส แต่เสียชีวิตในไทยประเทศ แล้วที่สำคัญคือพวกเอกสารทางการเงิน อย่างเงินบำนาญจากอังกฤษ หรือเอกสารภาษีจากฝรั่งเศสเองก็ถูกส่งมาที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด แล้วที่ตอกย้ำเข้าไปอีกก็คือ notary public ที่ฝรั่งเศสเองก็ปฏิเสธที่จะจัดการมรดกให้ โดยชี้มาเลยว่าผู้ตายมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย จากพยานหลักฐานทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับศาลฎีกาเลยวินิจฉัยชี้ขาดลงไปเลยว่า ที่อยู่ในประเทศไทยของผู้ตายนี่แหละ ถือเป็นสถานที่อยู่เป็นแหล่งสำคัญ ซึ่งมันก็เข้าองค์ประกอบของการเป็นภูมิลำเนา ตามที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบเจ็ด ได้กำหนดไว้ และเมื่อพิสูจน์ได้แล้วว่าผู้ตายมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลไทย ในขณะที่ถึงแก่ความตาย ผลทางกฎหมายที่ตามมาแบบชัดเจนเลยก็คือศาลไทยจึงมีเขตอำนาจในการพิจารณาคำร้องขอจัดการมรดกของผู้ตายได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สี่ จัตวาวรรควงเล็บหนึ่ง นอกจากเรื่องมรดกแล้วนะครับ มันก็ยังมีคดีไม่มีข้อพิพาทประเภทอื่น ๆ ที่เราเจอกันบ่อยๆ โดยเฉพาะคดีที่มันเกี่ยวกับบุคคลซึ่งมีความสามารถจำกัดตามกฎหมาย อย่างเช่น ผู้เยาว์แล้วก็ผู้ไร้ความสามารถ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าคุณปู่คุณย่าทำพินัยกรรมยกที่ดินให้หลาน แต่หลานเพิ่งอายุแค่สองขวบ ตัวหลานเองซึ่งเป็นผู้เยาว์เนี่ยยังจัดการทรัพย์สินนั้นไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมครับ พ่อแม่ซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม ก็เลยต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุญาตทำนิติกรรมแทนผู้เยาว์เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของคดีไม่มีข้อพิพาท ทีนี้สำหรับผู้ใหญ่ที่มีความสามารถบกพร่อง กฎหมายจะแบ่งออกเป็น สอง ระดับนะครับ คือบุคคลไร้ความสามารถซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีผู้อนุบาลมาคอยทำแทนให้ในทุกๆ เรื่องเลย กับอีกกลุ่มคือบุคคลเสมือนไร้ความสามารถ ซึ่งจะมีแค่ผู้พิทักษ์ที่จะคอยให้ความยินยอมในการทำนิติกรรมที่สำคัญบางอย่างเท่านั้น จะเห็นว่าอำนาจหน้าที่เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย สมมุติเราจะยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งให้ใครสักคนเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ อย่างเช่น ผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีที่มีอาการความจำเสื่อมเป็นพักๆเนี่ย ในการร่างคำร้องเราก็ต้องต้องบรรยายเหตุผลให้ละเอียดเลย แสดงความสัมพันธ์ผ่านบัญชีเครือญาติ แล้วก็แนบหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดก็คือความเห็นแพทย์เข้าไปด้วย และสุดท้ายก็ต้องระบุคำขอให้ชัดเจนตามมาตรา สามสิบสอง เอาละครับ เมื่อมีคนเข้ามาคัดค้านในคดีไม่มีข้อพิพาทหรือในคดีแพ่งทุ่งภัยที่มีการฟ้องกันตั้งแต่แรกเนี่ย คดีมันก็จะกลายเป็นคดีมีข้อพิพาทไปทันที และอาวุธชิ้นแรกของฝ่ายจำเลยก็คือคำให้การ คำให้การนี่ไม่ใช่แค่กระดาษที่เขียนปฏิเสธไปเฉยๆนะครับ แต่มันคือกระบวนพิจารณาที่จำเลยใช้เพื่อตั้งประเด็นข้อพิพาทกับโจทก์เลยว่า ตกลงแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราจะเถียงกันในประเด็นไหนบ้าง ทั้งในเรื่องข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย สิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ เลยก็คือกรอบเวลา โดยทั่วไปแล้วจำเลยต้องยื่นคำให้การภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่รับหมาย แต่ถ้าเป็นการส่งหมายโดยวิธีปิดหมายเนี่ยระยะเวลามันจะกลายเป็น สามสิบ วันนะครับ ซึ่งมันมาจากการนับระยะเวลาที่ให้หมายมีผล สิบห้า วัน บวกกับเวลายื่นอีก สิบห้า วัน ตรงนี้ต้องแยกให้ออกจากระยะเวลาอุทธรณ์หรือฎีกานะครับ อันนั้นเขาให้ หนึ่ง เดือนเต็มๆ การร่างคำให้การเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำตามกฎไปวันๆ แต่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลย การเขียนที่ดีสามารถชี้ขาดผลของคดีได้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย เรามาดูกันว่าต้องทำยังไง หัวใจของมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่สำคัญที่สุดเลยคือวลีที่ว่ารวมทั้งเหตุแห่งการนั้น นี่แปลว่าอะไร แปลว่าการปฏิเสธลอยๆ ว่าไม่ได้ทำไม่ได้กู้ โดยไม่มีเหตุผลมา support เนี่ย กฎหมายถือว่าเป็นคำให้การที่ไม่ชอบเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เราลองมาดูสถานการณ์สมมุติในคดีกู้ยืมเงินกัน ว่าถ้าเราเป็นจำเลยเนี่ย เราสามารถจะตั้งประเด็นต่อสู้ในรูปแบบไหนได้บ้าง แล้วแต่ละรูปแบบมันส่งผลต่อภาระการพิสูจน์ต่างกันยังไง มาลองดูแนวทางที่เป็นไปได้นะครับ แนวทางแรกเลย ปฏิเสธลอยๆ ไปเลยว่าไม่ได้กู้ แบบนี้เสี่ยงมากที่จะเป็นคำให้การที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แนวทางที่ สอง สู้ว่าสัญญาเงินกู้เป็นเอกสารปลอม ถ้าสู้แบบนี้ภาระการพิสูจน์จะตกไปอยู่กับฝั่งโจทก์ทันทีที่ต้องนำสืบให้ได้ว่าสัญญาเป็นของจริง แนวทางที่ สาม ยกข้อต่อสู้ว่ามูลหนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการพนัน ถ้าสู้แบบนี้จำเลยซึ่งเป็นฝ่ายกล่าวอ้าง จะต้องเป็นคนพิสูจน์เองนะครับ และแนวทางสุดท้าย ยอมรับว่ากู้จริง แต่ชำระหนี้ไปหมดแล้ว แบบนี้จำเลยก็ต้องมีภาระพิสูจน์การชำระหนี้นั้นให้ได้ เห็นไหมครับว่าการเลือกแนวทางต่อสู้เนี่ยมันมีผลโดยตรงเลยว่าใครจะต้องเป็นฝ่ายนำสืบก่อน นอกจากการสู้ในข้อเท็จจริงแล้วนะครับ การยกข้อกฎหมายขึ้นมาสู้ในคำให้การก็สำคัญมากๆ แล้วก็มีหลักการบางอย่างที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย หลักการเหล็กในคดีแพ่งเลยก็คือ ไม่สู้ถือว่ารับ หมายความว่าถ้าโจทก์กล่าวอ้างข้อเท็จจริงอะไรมาในคำฟ้อง แล้วจำเลยไม่ได้ให้การปฏิเสธในประเด็นนั้นๆศาลจะถือว่าจำเลยยอมรับข้อเท็จจริงนั้นไปโดยปริยายเลยนะครับ ดังนั้นจำเลยต้องไล่สู้ให้ครบทุกเม็ด ตั้งแต่เรื่องอำนาจฟ้อง นิติสัมพันธ์ การผิดนัด ไปจนถึงเรื่องดอกเบี้ยและการบอกกล่าว ประเด็นเรื่องอายุความเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยของข้อกฎหมายที่เราต้องยกขึ้นสู้ แม้อายุความจะเป็นปัญหาข้อกฎหมายนะครับ แต่ฎีกาวางหลักไว้ชัดเจนว่า มันไม่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน ดังนั้นถ้าคดีมันขาดอายุความไปแล้ว แต่จำเลยลืมหรือไม่ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นสู้ในคำให้การศาลจะยกฟ้องให้เองไม่ได้เด็ดขาดนะครับจำเลยก็จะแพ้คดีไปเลยทั้งๆที่คดีมันขาดอายุความแล้ว การทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้อย่างถ่องแท้ คือรากฐานสำคัญในการประกอบวิชาชีพ เพื่อให้ไม่พลาดการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางกฎหมายเช่นนี้ สามารถติดตามกันต่อได้ที่ช่องฏีกาเก็ง สำหรับท่านที่สนใจสรุปคำบรรยายฉบับสมบูรณ์ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เช่นกัน กดติดตามไว้เพื่อจะได้กลับมาทบทวนเนื้อหาซึ่งได้จัดเรียงไว้ให้ ตามรายวิชาเพื่อความสะดวกในการค้นหา